วันนี้ป้าจะพาไปไหว้พระไปเที่ยวตลาดน้อย เที่ยวแบบวัยรุ่นนะคะ แต่รุ่นเก๋าหน่อย <laughs> วัดนี้เนี่ยก็คงจะมีอายุมานานมากพอสมควร ในพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระสุโขทัยไตรมิตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัย พระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เมื่อเราทำบุญแล้วนะคะเราก็มาสั่นกระดิ่งนะคะให้ไปถึงสวรรค์เลยนะคะ ร้านกะหรี่ปั๊บคุณปุ๊นะคะ คนสั่งเยอะขนาดไหน ถ้าไม่สั่งก่อนเนี่ยไม่ได้กินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ช่างกล้องรอที่หลังแล้วกันนะถ้ากิน <laughs> ร้านนี้ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าว ดูเป็ดสิคะเนี่ยอวบอ้วนแหมโอ้โหนี่แค่มองก็น่ากินน่ากินแล้วนะคะ ป้าเคยได้ยินชื่อตลาดน้อยเนี่ยมันเป็นชุมชนในความรู้สึกเนี่ยมันเป็นห้องแถว มันเป็นเซียงกงรูปวาดพวกนี้ถนน street art ไม่มีนะฮะตอนหลังที่เพิ่มมามีเล็กยิ่งนับวันก็ยิ่งจะพัฒนามากขึ้น เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับวัยรุ่น แต่คนสูงวัยอย่างเราก็เที่ยวได้ เวลาคนมาเที่ยวตลาดน้อยเนี่ยก็จะแวะมาขอพรนะคะ ขอพรขอโชคลาภขอให้คุ้มครองนะฮะให้อยู่เย็นเป็นสุข นี่นี่นี่ bye bye <laughs>
คำแรกนะคะ เกินปุยมุ้ย
ฮะ เกิน ตุ้ยนุ้ยปุ้ยนุ้ยปุ้ยนุ้ย